เราจีนนะครับลงไป สาดลงไปในกระทะนั่นนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มาลงเป็นน้ำซุปนะครับนี่นะฮะน้ำซุปของเรา น้ำมันหอยนะครับลงไปที่3ช้อนโต๊ะลงไปเลยครับ3ช้อนโต๊ะ อย่างนี้นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว นี่นะครับแล้วก็เป็นซอสปรุงรสนะฮะ1ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ นี่นะฮะ ลงไปครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับประมาณ2ช้อนชาลงไปครับนี่นะฮะ2ช้อนชานะครับ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะฮะ1ช้อนชานะครับ ลงไปครับเกลือ ครึ่งช้อนชานะครับ ลงไปเลยครับแล้วเราก็ลงแป้งมันไปนะครับรอบหนึ่งตอนน้ำมันเดือดนี้นะฮะ ไม่ต้องลงเยอะนะครับ ตอนนี้เราจะลงแป้งมันไปให้พอแบบมีความเหนียวนิดนึงแล้วก็จะลงเห็ดหอมนะครับ ลงไปครับ ตุ๋นเห็ดหอมให้พอมีรสชาตินิดนึงนะครับ ตุ๋นมานิดนึงแล้วก็ตักเห็ดหอมขึ้น นะครับ เราก็จะพักเห็ดหอมของเราไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาลงพริกไทยที่น้ำแดงเรานะฮะ นิดนึง เพิ่มกลิ่นหอมนะครับ แล้วเราก็มาลงแป้งมัน เพิ่มความเหนียวลงไปอีกนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับลงไปเลยครับนี่นะฮะแล้วก็ เคี่ยวตัวเป๋าฮื้อนะครับไปอีกนิดนึง เป๋าฮื้อไซส์นี้นะครับจะค่อนข้างมีความนุ่มนะครับมีความนุ่มมากๆเลยลงเป็นน้ำมันงานะครับลงไป ประมาณ1ช้อนชานะครับลงไปครับ รวมถึงเพิ่มความเงาด้วยนะครับก็ราดน้ำแดงของเราลงไป เริ่มจากโคนผักนะครับด้านบนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปที่เป๋าฮื้อด้วย นี่นะครับ ราดลงไปครับ อ้าวนี่นะครับ เป๋าฮื้อเห็ดหอมน้ำแดง